ส่งกระเป๋ามา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยอยู่นั่นนี่ตำรวจ
เออ ขอบคุณมากนะคุณตำรวจ
ผมไม่ใช่ตำรวจแล้วครับแปะ ผมหลอกมันนะ แปะจะได้ไม่เป็นอันตราย
ฉลาดมาก หรือช่วยชีวิตวะ นี่รางวัล
ผมไม่รับแล้วครับ
รับไปเถอะรับไปเถอะ
เงินทองไม่จำเป็นสำหรับผมอยู่แล้วครับ
เอาเดี๋ยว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  หรือไม่สบายมากนะ ลักษณะแบบนี้เป็นมะเร็งใช่ไหม
อาแปะรู้เหรอ
อัวมีความรู้เรื่องการรักษาโรค มีญาติที่เมืองจีนที่คุนหมิง รักษามะเร็งหาย ว่าจะพาหรือไปรักษา
ไม่มีประโยชน์หรอกครับ ผมเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วแปะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ว่าจะช่วยรักษาหรือเบื้องต้น บ้านหรืออยู่ไหนว่าจะไปส่ง
ผมไม่มีบ้านครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปอยู่กับอัว อัวก็ไม่มีลูกไม่มีเมีย หรือช่วยชีวิตอัว อัวก็จะช่วยหรือบ้าง ไปนะ ไปนะ อย่าลื้ออย่าลื้อ ไป ไปอยู่กับอัวนะ
แม่พระธรณีเจ้าขา ได้โปรด ได้โปรดช่วยอย่าให้พี่ลอยตายเลยนะเจ้าคะ
ผมขอบคุณอาแปะมากนะครับ ที่ทำให้ผมรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้
อัวก็ต้องขอบคุณลือด้วยเหมือนกัน ที่ช่วยให้อัวรอดมาจนทุกวันนี้ แต่ยังไงยังไงมันก็เป็นกฎแห่งกรรมนะ ลือดีขึ้น แต่อัวแย่ลง
อาแปะรักษาตัวเองไม่ได้หรอครับ
โรคชรามันรักษาไม่ได้หรอก ลือรู้ไหมว่าอัวอายุเท่าไหร่แล้ว
อย่างมากก็ไม่น่าจะเกินเจ็ดสิบครับ
ตอนที่เราเจอกัน ว่าเจ็ดสิบห้า แล้วนี่มันผ่านมากี่ปีแล้วล่ะ
แปดปีแล้ว ตอนนี้ อาแปะก็อายุแปดสิบสามแล้วล่ะครับ
แก่มากแล้ว อ้วดีใจที่ลือมาอยู่ด้วย อ้วมาคิดดูอีกที ถึงแม้ว่าลือจะ หายดีแต่ลือก็ยังไม่ปลอดภัย อ้วจะพาลือไปรักษาตัวที่เมืองจีน เพื่อให้หายขาด
จำเป็นด้วยเหรอครับอาแปะ
จำเป็นมากสิ ประการแรก อ้วจะไปเยี่ยมญาติที่เมืองจีน ประการที่สอง หรือคือลูกชายของอ้ว อาตี
อาแปะว่าไงนะครับ
เรียกเตี่ยสิ เรียกเตี่ยสิอาตี
ขอบคุณครับเตี่ย
เธออาจเป็นฟ้าล่องลอยคอยลิขิต กำ